โอ้โหดูไม้ประดับที่ ถือว่าใบสวยงามมากๆเลยฮะ ใบเขาเล็กๆนะเหมือนแปรงเลยฮะ แล้วก็ สีสันเขาสวยงาม สีเขียวแล้วก็ ยอดออกเป็นโทนสีแดง สวยงามสุดๆเลยฮะแถมยังมีกลิ่นหอมด้วย นี่คือสนหอมฮะ ไล่ยุงได้ด้วย ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชม ไม้มงคลไม้ประดับ ไม้สมุนไพรนะที่มีประโยชน์ ดูฮะสวยงามมากๆเลย ดูใบของเขาฮะ สีออก โทนแดงๆฮะตรงปลายยอด ใบเล็กๆสวยฮะ เขาจะเรียกว่าสนหอมนะ มีลักษณะคล้าย กลิ่นเนี่ย มัน เขาบอกว่าอยู่ใกล้ๆถึงจะได้กลิ่นแต่ว่าน้าเล็กไม่ได้กลิ่นนะ ต้องขยี้ฮะ พอขยี้แล้ว กลิ่นของยูคาลิปตัสใช่เลย นะ เขาบอกว่าเป็นไม้ที่ใช้ในการไล่ยุงเพราะยุงไม่ชอบกลิ่นของ สนหอม เนี่ย ถือว่าเป็นไม้ที่ น่าปลูกน่าเลี้ยง ปลูกใส่กระถางก็สวยงามปลูกลงดินไว้หน้าบ้านสวยงามมากๆเลย วันนี้น้าเล็กจะพามาดูไม้ที่ปลูกลงดิน ในสวนของ พี่สาวของน้าเล็กนะที่บ้านพี่สาว ปลูกไว้ประมาณสัก2 ปีละ นะ สวยงามมากๆเลยเดี๋ยวไปดูฮะ นี่แหละฮะต้นสนหอมนะ ก็เป็นไม้ประดับไม้มงคลนะที่น่าปลูก นะ ปลูกแล้วมันดูสวยงามดูความเป็นมงคลดูถึงความเจริญรุ่งเรืองนะความเป็นสิริมงคล นะ สวยงามฮะดู สีของใบเขาเนี่ย สีเขียวเป็นพุ่มสวยเหมือนใบสน นะ แถมมียอดสีแดงสวยงาม ประโยชน์ของเขาเนี่ยนอกจากจะเป็น ไม้ประดับที่สวยงามแล้วนะ ก็ยังเป็น ไม้สมุนไพรอีกด้วยนะสมุนไพรในการไล่ยุง เพราะว่า ยุงจะไม่ชอบกลิ่นของ ต้นสนหอมเลย นะกลิ่นของเขานี่ก็ จะเหมือนกับยูคาลิปตัสน้าเล็กก็ลองขยี้ดมแล้วนะ เป็นไม้ที่ปลูกใส่กระถางก็สวย นะแต่ว่าถ้าเราจะปลูกลงดินเนี่ย ความสูงของเขาจะได้ถึง5 เมตรถึง10 เมตรเลย นะก็สูงพอสมควร สำหรับต้นนี้ <coughs> ก็ประมาณ3 เมตรฮะปลูกมา2 ปีแล้ว เป็นพุ่มสวยฮะนะเป็นทรงเป็นฉัตรเหมือนกับ ต้นสนนะเขาก็เลยเรียกว่าต้นสน และกลิ่นใบเขาเหมือนกับยูคาลิปตัส เขาก็เลยเรียกว่าสนหอม มีประโยชน์ในการไล่ยุง ดินที่ปลูกก็คือดิน พวก ร่วนปนทรายพวกระบายน้ำได้ดี นะ ปุ๋ยที่ชอบนะฮะก็เป็นพวก ปุ๋ยคอกเนี่ยถือว่าสุดยอดเลย นี่ ดูความสวยงามของเขา ไว้หน้าบ้านนี่ดูโดดเด่นมากๆเลยฮะเนี่ยนะฮะ การขยายพันธุ์ที่จะไปปลูกได้ก็การปักชำก็ได้นะ หรือว่าเราจะตอนกิ่งก็ได้ ก็เป็นไม้ที่อยู่ใน <coughs> คือว่า มีคนนิยม ปลูกเยอะเหมือนกันนะ ตอนกิ่งขายเนี่ยก็ถือว่าได้นะถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งเลย นะสนหอมวันนี้นะเลยก็พามาแนะนำให้รู้จักกัน ดอกเขาจะสวยมากเลยดอกเป็นสีขาวสีครีมเป็นปุยเป็น น้าเล็กเคยถ่าย <coughs> เสม็ดขาว นะดอกเป็นปุยแบบนั้นเลย สวยงามมากๆเลย หรือว่าใครเคยเห็นดอกคริสติน่านะสีขาวๆแบบนั้นเลย สวยมาก แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย นะเดี๋ยวถ้าเมื่อไหร่ที่ออกดอกนะเล็กถ้ามีโอกาสมาก็จะถ่ายให้ชมกัน นะ เขาจะออกดอกในช่วงของหน้าแล้งนะหรือว่าหน้าร้อน วันนี้ก็พามาชม ต้นสนหอม ไม้ประดับไม้มงคลไม้สมุนไพรไล่ยุง ก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจสำหรับคนที่มองหาไม้ที่จะปลูกประดับกัน ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ